ไทยแลนด์สู้สู้ เขามาถ่ายทางหลังกูเนี่ยบ่ เอาลง8 โมง
ตอนนี้ ทีมปาร์ครันไทยแลนด์ กำลังเตรียม เวลา 8 นาฬิกา 8 นาฬิกา ของวันที่ 10
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยจะล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงออกไม่เกิด ก็จะไม่ให้ใครคงกี ยายเป็นชาติ และประเทศไทยแต่วีไม่ใช่
โอเค ปกติแล้วก็ร้องทุกวันพุธอยู่แล้วที่สนามกีฬากลาง วันนี้เรามาร้องอยู่บนภูกระดึง วันพุธ ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน